ไปค่ะ เดินกันต่ออู้ วันนี้รถเยอะ ทำไมรถเยอะหลายทุกมื้ออยู่แล้วพิเศษถ้าบ่มีนี่มีงานนะคะ มันเป็นทางเที่ยวไปชุมชนด้วยนะ น่าจะใช่แหละ ว้าวสาธุ ให้ลูกเฮงๆ รวยๆมีแต่คนรัก มีชื่อเสียงเงินทอง กองมาเทมานะคะ เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดลาภ แต่ยังไม่เปิดใจอะ <laughs> ไปค่ะ หนักมาก เอาแตะของหนักมากข้าวหลาม ชมพู่หมูปิ้งเลย กุ้งไปก่อยงงมากซื้อข้าวกับหน้าเจ้าของแห้ง อีสานอีสานขนาดแท้ <laughs> บ่งบอกได้เลยการอยู่การกินแบบไทบ้านแฮง แน่ ถึงแล้ว ปลายทางเราอยู่นู่นนะคะ ไป เห็นเมนแล้ว เห็นที่นอนแล้วนะอยู่ข้างๆเมนแหละ <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศรอบงาน ทีมงานเราก็จอดรถอยู่ ฝั่งทางนี้นะคะแล้วก็ รถบัสก็สิอยู่ข้างหลังลึกๆลงไปอีก ว้าวมีเถียงนาหน่อยเอาคนบอกคน มีหอดคนนอน สดชื่นมาก ตื่นแต่ตี 5แหมมันตื่นเองอัตโนมัติ
เอ้ยกินบ่ได้
<laughs> นอนเร็ว ได้ข้าวหลามมาเอาบ่เอาจักบังเอา
เนี่ย
ไปยัง เขาอึดติ <laughs> เดี๋ยวกองเขาแล้วหนึ่งเขาไปพอ
หนึ่งแล้วแต่เพิ่นใส่ดอกเมาดูเขาว่า
โอ้ย โอ้เราไปซื้อข้าวเหนียวมาว่าแล้วท่านได้หนึ่ง
อ่าน คือมาหุงข้าวเจ้าอยู่
โอ้ ว้าวมาถึงครัวแล้ว ปันก็สิวางของกินอันนี้จะเข้าสิย่างไปครัวหาพ่อจะเข้า ชึบ ค่ะมาแล้วค่ะ ป๊าป๊า เฮ็ดหยังกินสวัสดีคุณพ่อค่ะ
เรียกมาลูกเรียกมา
อันในบังข้าวหลามกับอันนี้ค่ะกินบ่ค่ะบังข้าวหลามเอา
โอ้ เอาบังขลามกำบังขลาม
จะบัง
ฮะตำบักขาวหลามดิเฮ็ดตัวเธอเป็นอะไร
โอเคเห็นไปเลยว่าอยู่ตลาดมีบ่
จ้าตลาดสดหน้าวัดจ้ะ
พออยู่ไปซับเขา
โอเค
มีตู้ซับเขาเห็นบ่
บ่ได้สังเกตเลย <laughs> แต่ว่าเห็นเขาไปปั่นอยู่ค่ะแต่ว่าบ่มีอบแห้ง พ่อได้หยังกินเนาะ
จะหมกปลาซิวแก้ว
เอาปังข้าวหลามมาฝาก
เอาไปไว้
กับกุ้งเอามาให้ก้อย
ได้ละ
อยู่นี้แหละก้อยมีข้าวคั่วไหม
ครอบครัว
มีเปล่า
มีอยู่มีอยู่
เอานี่เอากุ้งมาให้ก้อย กุ
กุ้ง้
งเต้น ดอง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 
วาย
เอา ถึงใจเพิ่นเลย
เดี๋ยว พ่อ
อายุ เราจะขาดเราเยอะครับ เขาจับไปที่เขา
ไล่ไปทั้ง
หลายอยู่จ้ะแต่ว่ามันเป็นตลาดเช้าเด้ต้องฟ้าวไปจะไหว้ก่อน
ไปเดี๋ยวจะ
ได้ใส่บาตรด้วยวันนี้ดีใจจังเลย พอแล้วก็เท้า
หาที่เรา
ปันปันก็บ่รู้ว่าลืมคิดพ้อว่าเพิ่นนึ่งข้าวอยู่ซื้อข้าวมาตั้ง5 บาท ห่อหนึ่ง
5 บาทโอ้ย
จ้ะ
บาทเนาะคนผู้น้อยสิตามหน่อยเนาะ
หลายอยู่เด้ปั่นใหญ่หนึ่ง
ให้ก็พออยู่
อันใดพ่อ
ว่า3 บาท
3 บาท
กิน3 บาทบ่เบิด
ข้าวเหนียวหนูกินน้อยๆมันบ่ย่อยของหนู
เอาอย่างนี้
กินข้าวจานเลยเป็นจานเลย แม่นบ่
ข้าวเจ้านี่กินกับหยังก็ได้อยู่เด้ กินกับซอสกับหยังก็เป็นอิ่มไปอยู่แต่ว่าข้าวเหนียว
อิ่มไวแต่ว่าอิ่มบ่โดน
คำเดียวกินบ่หมดอีหลีเด้เห็นว่าผู้ใหญ่กินบ่หมด
มันกินง่ายอยู่แต่ว่ามันคราวเดียวมันอยากกินอีกแต่ว่าเรากินเทื่อละน้อย
อืมแม่น
แต่ว่าหั้นกินอัดอัดอัดบ่ได้
แต่มันกินม่วนม่วนกว่ากันเนาะ
จ้ะ ม่อนคอ แต่ข้าวเหนียวมันหยำซั่วสิ เธอโอ๊ะมันเป็นบ่ได้ขี้คร้านเดะแต่ว่า <laughs> มันหยำยากอะ
อืมแม่นอยู่
เทิงไส้มันย่อยยากอะเนาะคนที่เป็นสภาวะการท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยๆเนี่ยจะเข้าใจเพราะว่าเรานั่งรถไกลแล้วการกินข้าวเหนียวคือมันกินแล้วมันต้องเป็นปัญหาบางอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการกินข้าวเจ้าแต่ มันก็เป็นปัญหาอีกเพราะว่าครัวบ่มีค่อยมีข้าวเจ้ามันมีแต่ข้าวเหนียวเพราะฉะนั้นต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น
นอกจากเราเข้าดงพู้นแหล้วมันกินข้าวเจ้า
ใช่ค่ะแม่นค่ะ
เนี่ยแม่มึงเจ้าไปใส่เลย
เอาเจ้าว่า
นี่นุ่ยไหม
เอาหนูก็มาหาเลานี่ล่ะพ่อคือถามหาจั่งซั้น
เราไปตลาด
บ่แม่นพ่อบ่แม่นสวนกันอยู่บ่
ฮะ
บ่แม่นเลาย่างไปทางนั้นหนูออกมาทางนี้ติโอ๊ย
คนกัน กินบ่หมก
กินเบิดแนวอีสานบ้านเราแต่อาหารไทยบ่ค่อย ห่าลางอย่างกินบ่กินนำเขาเพิ่น เดี๋ยวไปเอาซี้นมาจี่จักหน่อยกันเด้อค่ะพี่น้อง
นกขายไปเลย
วางข้าวหลามไว้นำเด้อพ่อเอานี่เอา อึ๊บ เสียงนี้ที่ดังเอามีฮอดเกิบข้างหนึ่งบัดนี้เอานี่เอาไว้นี่ให้เลา เดี๋ยวปัญปัญจะขึ้นไปรถไปเอาเนื้อมาจี่ตรงนี้ ข้างกองขยะเลย <laughs> จี่ตรงนี้ค่ะ โอ้อาจารย์เดี๋ยวยังกินค่ะ อาด
พักจ้า
เอาสำนีติ
แม่น
โอ้ยนี่เอาปิ้งหมูหนูไปกินนะเอาเนี่ย มันคือมีแต่ผักแถมันสิอยู่ท้องอยู่บ่ อ่ะแบ่งหนูไปกินนิดครึ่งหนึ่งก็ได้ เพราะว่ากับข้าวครัวก็ยังไม่ทำนะคะ ตกซะเนาะถ้วยเพิ่นก็ได้ แป๊บหนึ่งนะคะบ่
ไปซื้อกุ้งหมูใส่กุ้งสดด้วย
โอ้ยเห็นหนูซื้อมาซะแล้ว ซื้อมาให้พ่อแหลม เราจะแบ่ง ปิ้งหมู เดี๋ยวฮอทดอกไปทางนู้นนะคะเดี๋ยวพอคนละนิดเราจะเอาปิ้งหมูนะคะให้เพิ่น
จ้ะ
นั่นละ
เดี๋ยวลอกก่อนบัดนี้
คนละสามไหมฮะ
จ้ะลอกพระอาทิตย์ก่อน
จ้ะ จ้ะ เอ้ย แบ่งเข้าไปละของเราเหลือเท่าไหร่ ของเราเหลือหมูสามฮอทดอกหนึ่ง ข้าวเหนียวห่อหนึ่งเล็กๆ จะขึ้นไปเอา สินมาอย่างจังหน่อยก่อนค่ะพี่น้อง ไปขึ้นไปบนรถเรากันเลย เดินเดินเดิน นี่ รถเฮาคัน อะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะเสียงร้องทำไมครวญครางแบบนั้นอ่ะ มันเจ็บเหรอ
เจ็บอยู่นะ
โอ้ แดงเกลือครึ่งเลยอ่ะ
ไหนอยู่ไอ
อะไรอย่างนี้แบบ อืม
เอามันซื้อมาแพงไหมแบบเนี้ย
ร้อยเท่าไหร่
มันได้กี่แผ่นเอง
สาม
โอ้ย
นั่นหกแผ่นอันนี้มันคู่กัน
ทำไมไม่ซื้อเป็นยาแล้วขูดออกอ่ะจะได้คุ้ม
เออ มันไม่เห็นเนาะ
เอาเหรอ
ใช่ถามพนักงานเขาหาไม่เห็นก็เลยซื้อแบบนี้มา
ตายแล้ว
อันพ่อเดนี่สองขาปุ่นเด เดซัมนี่ตี สอง
ตายแล้วไป ขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ค่ะทุกคนสิ้นแบ่งมาตอนหนึ่งพ่อนะคะของกินเยอะแล้วประหยัดนะคะแม่ให้มันน้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัด ไปค่ะไปค่ะ เอาลอกถ่องถาพอ นี่ แล้วเราจะปิ้งยังไงเราไปหาหีบกันเถอะ หีบก็โอ้ฉิมลงพื้น เราต้องเคาะออกก่อนวันนี้ เย้ นี่ค่ะพี่น้อง ไฟมันแรงอ่ะกลัวมันไม่สุกนะคะ ย่านมันบ่สุกค่ะพี่น้อง มันก็สิแบบว่าไหม้ก่อนห้ามได้กินนะคะ อ๋อเปิดแข่งกีฬาสีบ่ ปอลองปงเปง ขอบคุณแม่นะคะ ที่เอาของแห้งมาไว้ให้ปันปันพ่อได้มา เพื่อบ่มีอิหยังกินก็ได้มาปิ้ง มาหยังนำเพิ่นนะคะได้มีแนวมาโฮมเพิ่นได้กินข้าวนำเพิ่นนะ ก็ประหยัดไปอีกแบบนะคะทุกคน แล้วก็อร่อยเลยได้บรรยากาศอีกแบบ ค่ะตอนนี้สิ้นกระซุกแล้วอีพอเฮาวัดเจอแล้วเนาะกับเขา นะคะ เดี๋ยวปัญปัญขออนุญาตนะคะไปกินข้าวกินปลาก่อนเดี๋ยวเฮาสิมาไลฟ์สดอีกรอบนึงนะคะ
อันนี้ก็ทาคือกัน
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะรับคลิปนี้ปันตองลาไปแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ช่วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ปัญปัญด้วยละกันอย่าลืมค่ะอย่ากดขามโฆษณานะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นยามเช้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย